สวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Husdomic นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Pokémon จริงๆว่าพูดถึง อี เอ็กซ์ ของธาตุไฟทั้งหมดนั่นแหละฮะที่ผ่านมานะ ว่าแต่ละตัวมีแบบตัวไหนที่สามารถใช้งานได้และตัวไหนที่คิดว่ามันแกร่งหรือว่า <laughs> มันไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นมีมปะเด็คไฟ คือจะมาพูดถึงเด็ค อี เอ็กซ์ เพราะว่าเราอะเคยจัด tier list ของ อี เอ็กซ์ ไปแล้วนะฮะ ก็เลยจะมาแยกเป็นธาตุแต่ละธาตุที่มี Pokémon ex ตั้งแต่แพ็คแรกจนถึงแพ็คสุดท้ายนะฮะ แพ็คไม่ใช่แพ็คสุดท้ายดิ แพ็คล่าสุดนะฮะ โอเค เรามาดูตัวแรกกันเลยที่อยู่ในแพ็คแรกนะฮะ เริ่มต้นจากเจ้าไฟเยอร์ คือเจ้าไฟเยอร์ตัวเนี้ยเขาจะใช้ Energy หนึ่ง จี้ในการที่จะ flip coin สามครั้ง ถ้าออกหัว เราจะสามารถเพิ่ม Energy ธาตุไฟให้กับ Pokémon ที่อยู่ใน bench เราได้นะฮะ แล้วก็ใช้ สาม จี้เป็นท่า Heat Blast นะฮะ ตี เจ็ดสิบ ก็แรงอยู่ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเอามา combo กับลิซาดอนใช่ปะ แต่ก่อน เพราะว่าเอาไฟเยอร์ยืนก่อนแล้วให้เทคจี้ให้กับลิซาดอนอะไรแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาลิซาดอนตัวนั้นน่าจะเป็นตัวลิซาดอนแพ็คแรกอะที่ตีสองร้อยอะขึ้นมาตีได้นะฮะ ก็ตัวนี้ผมจะจัดให้อยู่ในที่เป็น tier support ดีกว่านะคะ เพราะว่าคือเขาก็ตีไม่ค่อยแรงอะติดตั้ง สาม จี เนาะ บางทีถ้าตีร้อยบวกมันอาจจะเป็นการที่เก่งมากๆเลยนะฮะ ดังนั้นให้เป็นอยู่ในตัว support แทนนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ มีท่าโจมตีสองท่า แล้วก็ค่า retreat จะอยู่ที่สองนะฮะ โอเค ใบต่อมา อาร์ เค ไนน์ นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยผมแทบจะไม่เล่นเลย เล่นอยู่ประมาณครั้งสองครั้งนะฮะ เพราะว่าคือตอนนั้นน่ะกว่ามันจะเติมจี้ครบสามจี้เนาะ แล้วก็มันมีเลือดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ ตีหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ damage ตัวเองอีกยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่ามันช้า มันทำให้เกมช้านะฮะ ในส่วนผมผมให้การ์ดใบเนี้ยอยู่ใน คือจะบอกว่า support ก็ไม่ได้ ดังนั้นอาจจะให้ support ได้แหละถ้างั้นน่ะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่รู้ยังไงล่ะ ก็อาจจะเอามา support ลิซาดอนในกรณีที่ลิซาดอนนะถูก one hit ไปแล้วในตอนนั้นนะฮะ เขาก็จะใช้ สาม จี้นะคะ เป็น Energy ไฟ สอง จี้ แล้วก็จี้อะไรก็ได้ หนึ่ง จี้ ในส่วนของค่า retreat ก็จะอยู่ที่ สอง เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็สูงนะฮะ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นตัวเนี้ย ผมคิดว่ามันโดน one hit ได้เนาะ เพราะว่าก็มีลิซาดอนแบบหรือว่ามีบวก damage เช่นมีเลสหรือจิโอวานนี่อย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ Pokémon ตัวอื่นสามารถ one hit ได้ง่ายๆนะฮะ ต่อมาเป็นลิซาดอนเก่านะคะ หรือลิซาดอนแพ็คแรกนั่นเอง ก็อย่างที่รู้เลยเขาจะเป็น Pokémon สามร่างนะคะ เลือดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่าโจมตีจะมี สอง ท่าโจมตีนะฮะ ท่าโจมตีแรกใช้ สาม จี้ Energy ไฟ หนึ่ง แล้วก็ Energy อะไรก็ได้ สอง นะฮะ แล้วก็ต่อมาโจมตี สองร้อย เป็น Energy ไฟ สอง จี้ แล้วก็จี้อะไรก็ได้ สอง จี้นะฮะ แล้วก็ Pokémon ตัวนี้หลังจากที่ตี สองร้อย ไปอ่ะ เขาจะดิส Energy ตัวเองไป สอง อันนะฮะ ดังนั้นก็คือว่าเราอาจจะต้องเติมจี้ไว้สักประมาณ ห้า จี้ เราจะโจมตีได้ สอง ครั้งนะฮะ ดังนั้นก็เลยคิดว่าตัวไฟเออร์เป็นตัว support ลิซาดอน แต่ว่าตัวที่ปิดเกมจริงๆจะเป็นลิซาดอนนะคะ ก็ยังอยู่ใน tier ของกู๊ดอยู่เนาะ เพราะถ้ามาเล่นใน ใน patch นี้อาจจะเล่นยากหน่อย เพราะว่ามันมี Rare Candy ทำให้พัฒนาไวขึ้น แล้วก็บางตัวที่พัฒนาเป็นร่างที่สามแล้ว เขาติดแค่จี้สองจี้อย่างเงี้ยเขาก็ตีได้นะคะ ดังนั้นก็เลยคิดว่ายังอยู่ใน tier good อยู่นะคะ เล่นได้แต่อาจจะเล่นยาก ในส่วนของค่า retreat ก็สอง สองอันนะคะในการ retreat ต่อมาอ่ะถ้าไล่จริงๆอ่ะมันจะเป็นตัวไฟเยอร์ตัวนี้อ่ะไฟเยอร์ผมจะไม่ได้พูดเยอะนะคะ เพราะว่าตัวหนึ่งเป็นแค่การ promo เฉยๆ จะให้ดูว่าสวยมันสวยยังไง <laughs> มันก็เปลี่ยนท่าเนาะ อาจจะบินซ้ายกับบินขวา <laughs> โอเคฮะ มาแพ็คต่อไป จะเป็นเจ้าลิงนะฮะ คือลิงร่างสามอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาตีเร็วตีแรง แต่ว่าเขาจะดิจี้ ในข้อดีของการที่เขาดิจี้ มันคือทำให้เขา retreat ฟรี ดังนั้นเราสามารถโยกเขาขึ้นโยกเขาลงได้นะ สมมุติว่าเอาไป one hit ปุ๊บ แล้วตาต่อมาอาจจะถอยลงก็ได้นะฮะ โอเคฮะ ในส่วนของน้องลิงจะมี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ถ้าโจมตีมีหนึ่งท่า แฟร์บิชนะฮะ ก็ใส่ สอง จี ตี หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ดิส Energy ไปทั้งหมดเลยนะฮะ ดิสออทั้งหมด Energy ไฟกับ Pokémon ตัวนี้นะฮะ แต่แรงนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ถ้าใส่เลสหรือจิโอวานี่ก็สามารถ one hit Pokémon ที่มีเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้นะฮะ ในส่วนของค่า retreat ก็จะไม่มีนะฮะ เพราะว่าอย่างที่เราพูด เพราะว่าเขาไม่เหลือจี้แล้วในตอนที่เขาตีก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ค่า retreat เป็นศูนย์ก็ได้นะฮะ อืม ส่วนการ์ดใบนี้ผมให้กูดนะ แต่ว่ายังให้ลิซดอนพักยังให้ลิซดอนแพ็คแรกอะเก่งกว่าอยู่นะฮะ อ่ะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นดอนใหม่นะคะ ดอนของแพ็ค Shining สำหรับผมก็ในแพ็คนี้หรือว่าหลังจากมี Rare Candy มา เขาก็ถือว่าอยู่ใน tier God เลยสำหรับผมนะฮะ คือถ้าพัฒนาได้เล่นคนแรกพัฒนาได้ปุ๊บ ต่อต่อไปตีได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบ คือเป็นการที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะ โอเค ชาลิซาร์ดหรือลิซาดอนที่เรารู้กัน เขาจะเป็น Pokémon ร่างสามนะฮะ มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ มีท่าโจมตีสองท่านะฮะ ท่าแรกคือ Stoke นะ คือมันจะ take energy ไฟ สาม energy ให้ Pokémon ตัวนี้ และอีกต่อมาเป็น Steam Artillery นะฮะ Artillery Steam Artillery นะฮะ ก็ใช้ ห้า จี้ เป็นจี้ไฟ สาม จี้ จี้อะไรก็ได้ สอง จี้นะฮะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เนี่ย ถ้าเรามี Rare Candy เราแปลง เราเล่นคนแรก เราแปลง turn ที่สองที่เราเล่น แล้วเราก็เรียกจี้ตาต่อไปเราตีร้อยห้าสิบ บึ้มบึ้มบึ้มเลยนะฮะ โอเคฮะ ในส่วนค่า retreat ตัวนี้จะมากกว่าดอนตัวเก่านะฮะ ดอนตัวเก่าจะสอง แต่ตัวเนี้ยจะเป็นสามนะฮะ โอเค ต่อมา อ่ะ อินซีเดรอนะคะ หรือกาโอกาเอ็น ก็เพิ่งเข้ามาในแพ็คก่อนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังยืนอยู่ แพทนี้ก็ยังอยู่นะฮะ อินซีเดรอเป็น Pokémon สามร่างนะฮะ เอช พี หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่าโจมตีสองท่านะฮะ ท่าแรกใช้เพียงหนึ่งจี้ ตีไปสามสิบ แต่จะทำให้ Pokémon ตัวที่เราตีอะติด burn นะฮะ แล้วก็ท่าที่สอง ใช้ Energy ไฟสอง แล้วก็ Energy อะไรก็ได้หนึ่งนะฮะ ตีแปดสิบ แต่ถ้า Pokémon ตัวเนี้ยบาดเจ็บหรือ เอช พี ไม่เต็มอ่ะ จะตีเพิ่มอีกหกสิบ เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ ซึ่งแรงมากๆสำหรับ Pokémon ที่ใส่สามจี้ แต่เราต้องเจ็บก่อนนะ ไม่เจ็บคงไม่เข้าใจ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคฮะ ก็ในส่วนของกาวาเอ็นผมก็ให้อยู่ใน tier ที่ไอ้ลองลิซาดอนลงมาเนาะ อาจจะเป็น God แหละ แต่เป็น God ที่รองจากลิซาดอนนะฮะ ในส่วนของค่า retreat ก็จะสองจี้ อืม คือก็ ก็ถ้าให้ผมเรียงลำดับ ลิซาดอนหนึ่งนะฮะ แล้วก็กาโอกาเอ็นสอง แล้วก็ลิซาดอนเก่า แล้วก็น้องลิง อ่า ลำดับสุดท้ายก็จะเป็น สามตัวนี้เนาะ แต่ว่าไฟเออร์ เออ ก็จะอยู่ <laughs> อยู่ที่สูงกว่า อาร์เคไน กว่า เพราะว่าเขามี ability เอ้ย ไม่ใช่ ability มีท่าโจมตีที่สามารถเรียกจี้ได้นะฮะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ เด็คไฟที่เป็นตัว อี เอ็กซ์ ตั้งแต่แพ็คแรกจนถึงแพ็คนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไง หรือว่าเคยเจอการ เคยเจอคู่ต่อสู้เล่นแบบไหน หรือว่ามีการเล่น ยังไง สามารถที่จะแชร์ หรือว่า แนะนำได้นะคะ เพราะว่าผมเองก็เล่นมาทุกตัว แต่ว่า บางทีมันอาจจะ เล่นแล้วมันอาจจะไม่เข้ามือ หรือว่าทุกคนอาจจะ เอ้ย คนอื่นอาจจะเข้ามืออย่างเงี้ย ก็สามารถแชร์ความคิดเห็น หรือว่าบอกเล่าต่อกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ